สวัสดีครับ นี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับ วันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องของสนามแข่งขันของทีมชาติไทยในศึกซีเกมที่กัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพนะครับ หลักๆเนี่ยมี 2 สนามคือมรดกเตโชสเตเดียมแล้วก็ปรินซ์สเตเดียมเอาจริงเนี่ยเราเคยได้ยินชื่ออีกหนึ่งสนามคือโอลิมปิกสเตเดียมนะครับแต่ว่านี่คือ 2 สนามหลักล่าสุดที่เขาประกาศออกมาในการแข่งขันของไทยเนี่ยจะเตะที่ปรินซ์สเตเดียมซะมากกว่าในช่วงรอบแรกนะครับเราก็เลยต้องทำการบ้านกันหน่อยว่าเฮ้ยสนามมันเป็นยังไงก็พบว่าก็เป็นเรื่องของการใช้หญ้าใบใหญ่เข้ามานะครับเนื่องจากสภาพอากาศของเขาด้วยภูมิประเทศของเขาด้วยนะครับแต่ว่าประเด็นเรื่องของหญ้าใบใหญ่เนี่ยเราเคยคุยกันมาหลายรอบแล้วนะครับว่ามันอาจจะส่งผลต่อเรื่องของการ control บอลก็จริงแต่ด้วยวิธีการที่มันหลากหลายมากพอเรารู้โจทย์ก่อนเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะไปต่อได้ในซีเกมครั้งนี้ถึงแม้จะเป็นงานยากก็ตามเนื่องจากว่าเราอยู่ในโถการแข่งขันโถ2แล้วเราเจอทีมยากๆในทุกๆโถที่มันอยู่รวมกับเราที่สุดเลยนะครับซึ่งมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในซีเกมตั้งแต่เล่นในรุ่นจำกัดอายุไม่เกิน 23 ปีมานะครับซึ่งการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยก็ลดอายุลงมาเหลือ 22 ปีแล้วไม่มีโควต้านักเตะอายุเกินด้วยเอาตรงนะครับมันก็สร้างความได้เปรียบให้กับทางเจ้าภาพกัมพูชาอยู่แล้วแต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันก็สร้างประโยชน์ให้กับทีมไทยเหมือนกันเนื่องจากว่าการแข่งขันครั้งก่อนเนี่ยทางฝั่งของเวียดนามก็อยากให้มีผู้เล่นโควต้าอายุเกินเพราะเขาก็วางแผนว่าเขาจะปิดลีกเพื่อซ้อมไทยเราก็ไปแบบสภาพก็ มีผู้เล่นโควต้าอายุเกินเหมือนกันแหละแต่ความสัมพันธ์ในทีมมันไม่ได้พอมาครั้งนี้เนี่ยกัมพูชาเขาก็ดูแล้วว่าเด็กถ้าลดอายุลงมาเนี่ย เขาดูจะ ไม่ได้เปรียบคนอื่นมากนะก็จริงแต่เขาไม่ได้เสียเปรียบมากมายที่เขาจะมองถึงการที่จะเข้ารอบหรือว่าลุ้นเหรียญรางวัลไม่ได้ไทยเองพอเห็นในรายการล่าสุดของเราเนี่ยนะครับไปเล่นที่กาตาร์เราเห็นทรงและเห็นชั้นเห็นเชิงในการทำทีมมาสมควรเหมือนกันและผมว่าถ้าฟุตบอลขอเพียงแค่ได้มาตรฐานนั้น เล่นซีเกมผมว่าเราไม่ต้องกลัวใครแก้ปัญหาในการจบสกอร์อย่างเดียวในกรณีที่เล่นกับเอเชียเรามีโอกาสได้รับและโต้แต่มาเล่นในซีเกมเราต้อง รุกเขาแล้วก็บุกแทบจะวันเวย์อย่างเดียวเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยสนามเดี๋ยวเช็ครายละเอียดกันในคลิปนี้เลยกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube นะครับ Think Curve คิดไซโค้ง Facebook กดไลค์กดแชร์ไม่เห็นคอนเทนต์ของเราแล้วก็มี TikTok รวมถึงเว็บไซต์ thinkcurve.co ด้วยนะครับส่วนสินค้าทั้งหมดตรงนี้ของโกหมึกก็ลด 20% นะครับสแกน QR Code เข้าไปอุดหนุนกันได้เลยนะครับให้กำลังใจ channel ของผมด้วยนะครับเรื่องของสนามเนี่ย2สนามนะครับที่ทำการบ้านมาให้ฟังเนี่ยก็น่าจะเป็นเกมที่ทีมชาติไทยเนี่ยต้องสร้างโจทย์และก็วิธีการในการที่จะ ไปเอาชนะเกมการแข่งขันในทุกๆนัดให้ได้นะครับเนื่องจากว่าเราอาจจะมีภาพจำที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับทีมชาติไทยรุ่นอายุต่ำกว่า 23 ปีเพราะเคยเจองานยากมาแล้วนะครับในรายการชิงแชมป์อาเซียนรอบแบ่งกลุ่มเมื่อช่วงต้นปีก่อนแม้ว่าจะเอาชนะสิงคโปร์มาในเกมแรก 3-1 แต่ก็มาแพ้ให้กับเวียดนามในเกมปิดท้ายรอบแบ่งกลุ่ม 0-1 ก็ทำให้ผ่านเข้ารอบในฐานะรองแชมป์ตอนนั้นเนี่ยกัมพูชาก็เป็นเจ้าภาพU23 ชิงแชมป์อาเซียนนี่แหละครับและสุดท้ายเนี่ยเราก็ผ่านเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศไปเจอกับเวียดนามเพื่อล้างตาหลังจากที่เราแพ้มาในรอบแรกแต่ก็ลงเอยด้วยผลการแข่งขันเดิมคือเราแพ้อีก 0-1 จบด้วยรองแชมป์กลับบ้านคือน่าเสียดายกับผลการแข่งขันนะครับแต่ถ้าใครจำได้ในทัวร์นาเมนต์นั้นเนี่ยมีปัญหาเรื่องของโควิดด้วยหลายๆชาติก็เจอปัญหานักเตะติดโควิดเล่นงานกันงอมแงมนะครับต้องสลับสับเปลี่ยนตัวกันบินไปบินมากันจ้าละหวั่นเลยเวียดนามก็มีนะครับนักเตะที่อาจจะติดโควิดกันในหลายๆนัดส่วนของไทยเนี่ยมาเจอปัญหาในช่วงเกมนัดสุดท้ายนี่แหละครับที่เจอกับเวียดนามนะครับอาจจะมีนักเตะติดโควิดกันบ้างแต่ก็ดูแลกันดีที่สุดแต่ผลงานโดยรวมครับเราไม่ได้เหนือกว่าเขาต้องยอมรับนะครับด้วยวิธีการเล่นและก็ประสบการณ์ในการเล่นต่างแดนของนักเตะด้วยนะครับเป็นอะไรที่ใหม่ๆสำหรับหลายๆคนด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่เรานั้นก็ต้องจำแล้วก็เอากลับมาใช้ในทัวร์นาเมนต์นี้ซึ่งหลายๆคนนะครับก็อยู่ในทีมชุดนั้นและก็จะได้กลับมาเล่นในชุดซีเกมกันด้วยสนามปรินซ์สเตเดียมเนี่ยความจุประมาณ 7,000 ถึง 10,000 คนนะครับเป็นสนามเหย้าของทีมวิสาขา FC พื้นสนามที่เลือกใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นดินเหนียวอยู่แล้วแล้วก็ใช้หญ้าใบใหญ่เพราะว่าหญ้าใบใหญ่เนี่ยมันเหมาะกับดินเหนียวนะครับก็จะเป็นเรื่องของสภาพความทนทานต่อสภาพอากาศแต่มันส่งผลเสียโดยตรงครับคือเรื่องของการเคลื่อนที่ของลูกบอลที่จะถูกตัวหญ้าเนี่ยลดทอนความเร็วลงแน่ๆการจ่ายบอลการกะน้ำหนักเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนที่นักเตะคาดไว้บางทีเคยจ่ายแบบเนี้ยในหญ้าปกติที่สนามบ้านเราเนี่ยบอลไปถึงเพื่อนแต่ไปจ่ายที่นั่นเนี่ยอาจต้องจ่ายบอลแรงขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องพยายามหาวิธีการในการที่จะซ้อมกับสนามลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อให้นักเตะมีความคุ้นชินหรือว่าปรับแท็กติกและสไตล์คราวนี้ครับจากพื้นผิวสัมผัสของดินเนี่ยนะครับที่มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเพราะว่าหญ้าใบใหญ่เนี่ยนะครับมันจะมีช่องโหว่ต่างๆเยอะแยะไปหมดมันก็ทำให้ตัวของนักบอลเองเนี่ยอาจจะเคลื่อนที่ได้ช้าลงและก็จะมีผลเรื่องของความหนืดสนามด้วยจำเป็นต้องออกแรงเคลื่อนที่มากขึ้นกว่าเดิมเมื่อใช้แรงมากสภาพร่างกายก็จะเหนื่อยง่ายขึ้นนะครับและพลังงานก็จะหมดเร็วขึ้นเพราะว่าโปรแกรมเนี่ยมันเตะกันค่อนข้างจะถี่จากเกมแรกไปเกม2เนี่ยมีเวลาพัก6วันแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็แทบจะเตะนะครับวันพัก2วันเตะแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงนัดชิงชนะเลิศเลยนะครับส่วนอีกสนามอย่างมรดกเตโชสเตเดียมเป็นสนามกีฬาประจำชาติก็ก่อสร้างในงบประมาณในการสนับสนุนจากประเทศจีนมีเป้าหมายในการส่งเสริมกีฬาแล้วก็แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมจำลองแบบมาจากนครวัดนะครับรูปทรงเนี่ยเหมือนกับเรือสำเภายักษ์แล้วก็สร้างในงบประมาณตีเป็นเงินไทยเนี่ยคือ 5,400 ล้านบาทเลยนะครับมีผู้ชมได้ราว 60,000 คนแต่มีปัญหาชัดเจนในเรื่องของการระบายน้ำนะครับเหตุเกิดตอนนั้นเนี่ยคือชิงแชมป์อาเซียนปีก่อนเกมระหว่างกัมพูชากับบรูไนนะครับเจ้าภาพเอาชนะไปได้ขาดลอย 5-0 ก็จริงแต่ในช่วงที่ทำการแข่งขันเนี่ยต้องหยุดพักไปราวครึ่งชั่วโมงเพราะว่ามีปัญหาฝนตกแล้วน้ำมันท่วมขังระบายออกไม่ทันและก็มีคอมเมนต์หลังเกมจากแฟนบอลออกว่าน่าเสียดายที่ไม่ใช่สนามฟุตบอลแต่มันคือสระว่ายน้ำบางข้อความก็บอกว่าทุกอย่างดีหมดยกเว้นระบบระบายน้ำนะครับแล้วก็บอกว่านี่เป็นการฝึกว่ายน้ำหรือว่าเล่นฟุตบอลนะครับก็เป็นการค่อนคอสับยอกกันไปตัวอย่างและประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ผมเล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับมันก็อ้างอิงได้ว่าทีมไทยเราต้องเจองานหนักอย่างแน่นอนในการเล่นบนเวทีที่ เราต้องยอมรับว่าเราอาจจะแพ้ทางซึ่งก็ต้องหาทางรับมือกับปัจจัยต่างๆหากหวังจะเป็นแชมป์ในการแข่งขันซีเกมรอบนี้นะครับจากปัจจัยเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังมาเนี่ยในการแข่งขันซีเกมรอบนี้นะครับแล้วก็แน่นอนทีมไทยชุดนี้ครับยังไงผมว่าเบื้องหลังทุกคนเนี่ยคงทำการบ้านกันแล้วหลังจากที่จับสลากแบ่งสายออกมาก็เห็นว่าจะมีการรวมตัวกันก่อนที่จะเดินทางไปที่กัมพูชานะครับแล้วก็คงเดินหน้าเก็บข้อมูลวางแผนต่างๆแบบเป็นขั้นเป็นตอนเรียบร้อยซึ่งเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยนะครับทางพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมก็เคยบอกไว้ว่าสมาคมมีแผนงานแล้วก็ต้องการดำเนินงานตามแผนที่วางเอาไว้และก็พร้อม สนับสนุนการทำงานของโค้ชและก็นักเตะเยาวชนให้ต่อเนื่องมากที่สุดแน่นอนแหละครับบทเรียนมันมาจากที่ผลงานบอลเยาวชนเนี่ยมันแย่มาตลอดนะครับฉะนั้นเรื่องของซีเกมกับชุดนี้จะมองไปถึงโอลิมปิกได้ไหมเนี่ยผมว่าต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้เลยนะครับยิ่งเจองานยากเนี่ยยิ่งต้องท้าทายและยิ่งต้องผ่านไปได้ด้วยการทำงานที่เป็นองคาพยพนะครับไม่ใช่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโค้ชระอิสระศรีทโรพร้อมกับทีมงานหรือแม้แต่ให้เป็นหน้าที่ของคุณยุทธนาหยิมการุณซึ่งเป็นอุปนายกของสมาคมฟุตบอลอย่างเดียวไม่ได้ครับคือที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่าเขาเตรียมงานกันมาค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วแล้วก็ทำงานหนักมากๆจากการที่ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์และก็พูดคุยมันไม่ใช่เพียงแค่การทำงานภาคสนามแต่มันเป็นการตามต่อเนื่องในช่วงที่นักเตะไม่มีเกมต้องทำอะไรใช้ชีวิตยังไง นะครับแล้วก็ดูแลร่างกายยังไงกับบางคนที่ไม่ได้มีโอกาสลงเล่นในสโมสรนะครับผลลัพธ์มันถึงดีต่อเนื่องในรายการโดฮาครับทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยโปรแกรมในการเก็บตัวฝึกซ้อมไม่ได้เยอะเลยนะครับตอนไปโดฮาคัพกาตาร์เนี่ยก็รวมตัวกันที่ไทยก่อน 19 20 เนี่ยเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิ 21 ก็ซ้อม official ก่อนที่จะแข่ง 22 เนี่ยครับเวลาไม่เยอะแต่ฟุตบอลรูปแบบที่ออกมาเนี่ยมันเล่นเหมือนมีความสัมพันธ์ที่ รู้ใจกันมานานอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่คงต้องพูดคุยกันก็คือวิธีการที่เหมาะสมในการที่จะ rotation นักเตะมากกว่าว่าจะทำยังไงเพื่อให้นักเตะทุกคนเนี่ยสมบูรณ์มากที่สุดแล้วลงไปแล้วไม่ว่าจะตัวจริงตัวสำรอง shape ในการเล่นทั้งรุกและก็รับเนี่ยมันยังคงมีความแน่นอนอยู่ซึ่งผมคิดว่าโค้ชระคงคิดโจทย์นี้นอกเหนือจากเรื่องของการที่ผู้เล่นจะถูกปล่อยตัวมาเต็มหรือเปล่าถ้ามาเต็มเอาแค่ชุดที่กาตาร์เนี่ยผมว่ายังไงก็กินนะครับยังไงก็กินเพราะคุณอย่าลืมนะครับถึงแม้จะเป็นหญ้าใบใหญ่แต่ กัมพูชาก็มาซ้อมที่สมุยล่าสุดเนี่ย เขาก็มาซ้อมในประเทศไทยและสนามฟุตบอลเนี่ยมันคงต่างจากที่บ้านเขาเหมือนกันแหละครับเขาก็พยายามเน้นเรื่องของการตัดหญ้าให้เสมอให้เรียบแล้วก็ความสูงของหญ้าเนี่ยต้องอยู่ในเกณฑ์ที่เขาต้องการเพราะเขาเล่นบอลกับพื้นเป็นหลักทีมไทยก็เล่นบอลกับพื้นเป็นหลักผมเชื่อว่าข้ออ้างหญ้าใบใหญ่อาจจะมีบ้างด้วยความที่มรดกเตโชอาจจะมีคุณภาพในเรื่องของพื้นสนามที่ดูดีกว่าที่ปรินซ์สเตเดียมทีมไทยจะผ่านรอบแรกตรงนี้ยังไงถ้าผ่านได้เนี่ยผมเชื่อว่า เราไปถึงรอบรองตรงนั้นเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะวัดกับทุกทีมได้แล้วมองถึงการที่จะไปเป็นแชมป์ได้เลยแต่ถ้าผ่านรอบแรกไม่ได้เนี่ยวัดตรงนี้แหละนะครับในช่วง3เกมแรกก็เตะในช่วง4โมงเย็นด้วยนะครับก็ยังไงฝากเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยนะครับเดี๋ยวข้อมูลต่างๆเนี่ยจะค่อยๆทยอยเอามาเล่าให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับเพราะว่ากัมพูชาเองเนี่ยที่เขามาเก็บตัวที่สมุยเนี่ยนะครับผมก็ไปทราบข้อมูลเด็ดๆมานะครับเรื่องการดูแลทีมของเขาว่าเขาทำยังไงนะครับรายละเอียดต่างๆในการฝึกซ้อมเนี่ยมันก็พอมีแล้วผมบอกเลยนะครับว่ากัมพูชาชุดนี้ก็มีดีพอที่จะเจอกับเราเหมือนกันคือเขาหนีเวียดนามมาใช่อยู่แล้วครับด้วยความที่มันเป็นโถหนึ่งด้วยกันจากการได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพเขาถึงอ่านเกมมาได้ครับว่าถ้าไทยไม่อยู่กับเขาในรอบแรกสักอย่างเนี่ยนะครับ เขาว่ามีโอกาสเหมือนกันที่อาจจะเจอไทยมองถึงรอบชิงได้เพราะเขาคิดว่าเขาจะต้องตัดกับเวียดนามในรอบรองเพราะเขาเชื่อว่าไทยยังเอาตัวรอดได้ถ้าไทยเข้ารอบต้องเป็นที่1สถานเดียวเท่านั้นแต่ถ้าเกิดไม่เข้ารอบคือตกรอบเลยนี่คือมุมมองนะครับแต่ประมาทมาเลเซียไม่ได้เหมือนกันนะครับในสายของทีมไทยก็เดี๋ยวมีโอกาสมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปสำหรับความเคลื่อนไหวของทีมชาติชุดซีเกมหลายคนสนใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมันด้วย Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube นะครับ Think Curve คิดไซโค้ง Facebook กดไลค์กดแชร์กันได้แล้วก็ช่องทาง TikTok นะครับรวมถึง เว็บไซต์ thinkcurve.co นะครับทุกช่องทางอยู่ตรงนี้แล้วนะครับส่วนสินค้าโกหมึกนะครับอุดหนุนกันได้ผมว่าช่วงซีเกมทุกคนจะมีโอกาสดูกีฬากันหลากหลายชนิดแล้วก็อย่าให้ปากว่างนะครับเชียร์กีฬาก็นี่เลยปลาหมึกแท้ 100% ของโกหมึกนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยอยากลองชิมฟรีดูก่อนก็นี่เลยครับสแกน QR Code ได้เลยแจกฟรีสัปดาห์ละ2เซตนะครับลองเข้าไปซื้ออุดหนุนกันได้พร้อมโปรโมชั่นลด 20% ณ ตอนนี้นะครับเจอใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ